สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์และพยาธิวิทยาคลินิก โรงพยาบาลสุรินทร์ของเรา วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เสียงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องต๊อปนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไปชมนะครับผลงานในปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ ว่ากลุ่มงานของเราได้พัฒนาอะไรไปบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการนะครับ และก็ด้านบุคลากรต่างๆนะครับ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2567 นะครับ คลินิกฟ้าใสร่วมกับสมาพันธ์เครือข่ายจังหวัดสุรินทร์เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการลดละเลิกบุหรี่ของบุคลากรโรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อส่งเสริมการลดละเลิกบุหรี่ โดยมีนายแพทย์สมชัย อักษวรัศมี ประธานคณะทำงานคลินิกฟ้าใส รับมอบหมายจากนายแพทย์ชวมัยสืบนุการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับนำคณะทำงานประกอบไปด้วยนางอัศนีนาคาวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสุขศึกษา เทคนิคการแพทย์หญิงอัมภัยหวังวก หัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ และทีมสหสาขาวิชาชีพดำเนินกิจกรรมการตรวจโคตินินในปัสสาวะ และให้กำลังใจบุคลากรที่เข้าร่วมโครงการลดละเลิกบุหรี่ ตลอดทั้งสร้างแรงจูงใจในการเลิกบุหรี่ โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากบุคลากรในหน่วยงานต่างๆ ของโรงพยาบาลสุรินทร์ครับ เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 นะครับ กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของเราได้จัดงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ในธีมชุดแต่งกายอาชีพในฝันนะครับ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ชวลิตชยางสุนะครับ รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการตติยภูมิและทุติยภูมินะครับ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ แพทย์หญิงสุนีชยางสุนะครับ อายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ร่วมเป็นเกียรติภายในงาน โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการร่วมรับประทานอาหาร การจับฉลากของขวัญนะครับ การเล่นเกมชิงรางวัล และชมการแสดงจากบุคลากรภายในหน่วยงานนะครับ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานครับ และในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ นายแพทย์สินชัย ตันติรัตนานนท์นะครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ได้มอบหมายให้นายแพทย์วุฒิชัยแป้นทองนะครับ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นประธานในการตรวจประเมินขึ้นทะเบียนหน่วยบริการเจาะเลือดเก็บตัวอย่าง และนำส่งตัวอย่างนอกโรงพยาบาลนะครับ เพื่อสนับสนุนโครงการลดการแออัดประจำปี 2567 นะครับ โดยกลุ่มงานของเราก็มีนักเทคนิคการแพทย์หญิงอัมภัยหวังวกนะครับ และนักเทคนิคการแพทย์ณัฐพัฒน์บุญมากนะครับ ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจประเมินนะครับ ให้แก่โรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลลูกข่ายภายในจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อสนับสนุนโครงการลดการแออัดของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับ คลินิกส่งเสริมการมีบุตรโรงพยาบาลสุรินทร์ได้ให้บริการฉีดน้ำเชื้ออสุจิเข้าโพรงมดลูกนะครับหรือการทำ IUI นะครับได้เป็นรายแรกนะครับโดยมีนายแพทย์อังคารตรีนิตินะครับสูติแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะมีบุตรยากนะครับหัวหน้ากลุ่มงานสูตินรีเวชกรรมนะครับโดยงานตรวจพิเศษกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของเราก็ได้ปฏิบัติงานร่วมกับคุณหมอนะครับในการให้บริการในครั้งนี้นะครับเพื่อสนองนโยบายในการขับเคลื่อนส่งเสริมการมีบุตรนะครับรวมพลังสร้างคนสร้างชาติของทางรัฐบาลนะครับ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะครับ นายแพทย์ชวมัยสืบนุการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ได้มอบหมายให้แพทย์หญิงภการรัตน์แสงกล้า รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะครับ เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันบริจาคโลหิตโลก และงานวันเทคนิคการแพทย์ไทย ประจำปี 2567 นะครับโดยมีนายแพทย์กฤตนันท์ส่งเสริม อายุรแพทย์โรคเลือดนะครับกล่าวรายงาน และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ชวลิตชยางสุรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการตติยภูมิและทุติยภูมิร่วมเป็นเกียรตินะครับโดยในกิจกรรมประกอบไปด้วยการรับบริจาคโลหิตการตรวจหมู่โลหิตเจาะเลือดตรวจน้ำตาลปลายนิ้วตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยเทคโนโลยี HPV DNA Test และในงานยังมีกิจกรรมรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ให้แก่ผู้บริจาคโลหิตและผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยครับเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2567 นะครับ นายแพทย์ชวมัยสืบนุการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ชวลิตชยางสุรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการตติยภูมิและทุติยภูมินะครับ และนางอภัยหวังวกหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์นำคณะเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์รับมอบรางวัล RLU Award การตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลจากนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาระบบ RLU จนประสบความสำเร็จณห้องประชุมดอนเมืองโรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพครับ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะครับ นายแพทย์ชวมัยสืบนุการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ได้มอบหมายให้นายแพทย์ชัยตาสุจินพรมนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์และนางอภัยหวังวกหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์และพยาธิวิทยาคลินิกนำคณะเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์รับมอบรางวัล Smart Lab and X-ray Award นะครับห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับจากศาสตราจารย์เกียรติคุณเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาระบบงานให้กับเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยนะครับณห้องประชุมดอนเมืองบอลลูมโรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพครับ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะครับคุณพรเทพประจำเมืองหรือลุงหมูแห่งงานเคมีคลินิกของเรานะครับก็เข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะครับโดยการผ่าตัดก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับปัจจุบันอาการเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณลุงหมูกันนะครับ นี่คือลุงหมูนะครับที่ได้รับการ ผ่าตัดรักษาไทรอยด์เนาะบริเวณ คอนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับลุงหมู
อ๋อดีขึ้นครับแต่ยัง คันแผลนิดหน่อย
อ๋อ
ครับคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ตามเวลาเนาะ อืม
ดีแล้วปีนี้จะผ่าอะไรอีกครับลุงหมูครับ
ปีนี้ว่า น่าจะได้ผ่าช่องท้องอะครับ <laughs> รู้สึกปวดปวดท้องอยู่เรื่อยเลย
ก็ขอให้คุณลุงหมูมีสุขภาพที่แข็งแรงในเร็ววันนะครับ และในปี 2567 นะครับกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของเราก็มีน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับเข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมากนะครับโดยปัจจุบันนะครับเป็นน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่4นะครับจากคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับจำนวน4คนนะครับเข้ามารับการฝึกงานที่กลุ่มงานของเรานะครับโดยจะมีใครบ้างนะครับไปรู้จักกันน้องๆกันสักหน่อยนะครับคนแรกนะครับนายชัยธวัฒน์พุทธหอมนะครับหรือน้องปีโป้นะครับหนุ่มน้อยจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับอาหารที่ชอบคือน้องชอบกินซุกี้นะครับและก็งานอดิเรกก็คือชอบเล่นเกมออนไลน์นะครับคนที่2นายทิตินันดาศรีนะครับหรือน้องข้าวฟ่างนะครับหนุ่มหน้ามนคนซื่อจากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับอาหารที่ชอบก็คือชอบกินส้มตำนะครับแล้วก็งานอดิเรกก็คือชอบดูซีรีส์ฝรั่งแนว comedy นะครับคนที่3นะครับนางสาวทิมพิกาแสนลีนะครับหรือน้องอุ้มนะครับหญิงสาวร่างเล็กจากอำเภอศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์อาหารที่ชอบก็คือชอบกินหมาล่านะครับงานอดิเรกคือชอบดูซีรีส์เกาหลีและซีรีส์จีนนะครับและคนสุดท้ายนะครับนายพงศธรกิ่งไผ่ล้อมนะครับหรือน้องภูมิหนุ่มจากดินแดนที่ราบสูงอำเภอโชคชัยจังหวัดโคราชนะครับอาหารที่ชอบก็คือชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะครับและงานอดิเรกก็คือชอบเต้นนะครับ และในปี 2567 นะครับกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของเราก็มีสมาชิกตัวน้อยๆนะครับเพิ่มเข้ามาในครอบครัวห้องแลบของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องกวินนะครับลูกชายของคุณแม่หนิงนะครับน้องเชอรีนนะครับลูกของคุณแม่ซีนะครับน้องพายนะครับลูกของคุณแม่ป๊อปนะครับน้องนิรินนะครับลูกของคุณแม่ป๊อปปี้นะครับและล่าสุดนะครับน้องคิรินนะครับลูกของคุณแม่ดอลล่านะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลำปาวและน้องบิวนะครับซึ่งเป็นนักเทคนิคการแพทย์ประจำอยู่ที่กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของเรานี่เองนะครับโดยน้องๆนะครับก็พบรักกันตั้งแต่สมัยที่เป็นนักศึกษานะครับและบ่มเพาะความรักจนสุกงอมและได้จัดพิธีมงคลสมรสในปีที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองท่านด้วยนะครับและปิดท้ายด้วยสารอวยพรปีใหม่นะครับจากหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของเรานะครับพี่น้อยหรือคุณอำไพหวังวกนะครับขอบคุณ พี่น้องชาวแลบโรงพยาบาลสุรินทร์ทุกท่านที่ช่วยกันทำงานผ่านไปอีก1ปี ขอให้รักและสามัคคีกันอย่างนี้ตลอดไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขตลอดไป ด้วยรักจากใจหัวหน้ากลุ่มงานนะครับ ลงชื่อพี่อำไพนะครับ ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดี สวัสดีปีใหม่ครับ